ครับสวัสดีครับผมพิทักษ์ชล ภูฆ้องไชยเก็บมาเล่ามาฝากวันนี้ นะครับมาในบรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับวันนี้ผมพิทักษ์ชล ภูฆ้องไชยเก็บมาเล่ามาฝากในเรื่องของการบริหารงานนั้นนะครับบริหารคนอย่างไรให้มีประสิทธิภาพการบริหารคน อย่างเช่นเราทำงานในองค์กรที่เป็นลูกจ้างที่ทำงานในบริษัทต่างๆหรือเป็นห้างร้านอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นระบบกินเงินเดือน มีระบบสายงานเป็นผู้บังคับบัญชาก็คือเป็นผู้อำนวยการเป็นผู้จัดการและผู้จัดการฝ่ายต่างๆนะครับแล้วก็เป็นผู้จัดการแผนกนะครับมีหลายๆขั้นตอนหลายๆซ้อนกันการบริหารงานในรูปแบบของการกินเงินเดือนนั้นผมก็ทำมาร่วมกว่า10กว่าปีการบริหารงานในยุคนั้นในยุคแบบนั้นหรือในปัจจุบันนี้ก็ยังมีแบบนั้นอยู่การบริหารงานในแบบนั้นก็คือทำงานตามนโยบายตามข้อกำหนดของบริษัทแล้วก็ตามแนวทางกำหนดปั๊บแล้วก็ดำเนินการ คือออกคำสั่งคนที่อยู่ใต้บังคับบัญชาก็ต้องรีบรับคำสั่งแล้วก็รีบทำตามระบบระเบียบของงานงานก็จบผ่านไปด้วยดีเพราะเรากินเงินเดือน ถ้าคนเป็นที่ลูกน้องเป็นที่ต่ำกว่าไม่ทำแอนตี้หัวหน้าท่านก็ถูกไล่ออกนั่นก็คือระบบของงานทั่วไปแต่ถ้ามันเป็นระบบงานของสายงานการบริหารที่ เป็นอาชีพที่ขายตรงอาชีพที่ขายตรงนี้เป็นอาชีพที่ใช้ใจบริหาร ใช้ใจในการสร้างคนใช้ใจในการสร้างทีม นะครับยกตัวอย่าง หลายๆอย่างอย่างนี้มันก็ได้นะครับในงานการที่เราสร้างคนชวนคนมาหาเงินชวนคนมาสร้างรายได้อันนี้คือเป็นอาชีพที่ขายตรงเราจะไปใช้คำพูดที่รุนแรงเหมือนกับเรากินเงินเดือนไม่ได้ไปใช้คำพูดที่ว่าสั่งการอย่างนั้นไม่ได้เป็นคำพูดที่ชี้แนะและแนะนำแนวทาง ชี้ให้เห็นผลประโยชน์รายได้ในอนาคต ดีอย่างไรนี่คือการบริหารงานในรูปแบบของอาชีพขายตรงนำทีมให้มีพลังให้มีแรงกระตุ้นอยู่ตลอด ถ้าย้อนยุคกลับไปว่าการบริหารงานในยุคนั้นยุคนี้ยุคปัจจุบันจะทำอย่างไรนะครับมันอยู่ที่ มีการถ่ายทอดความรู้สึกอารมณ์ความจริงใจเนี่ยคือเป็นสิ่งสำคัญในการบริหารงาน ถ้าในยุคของสามก๊กนะครับนี่ผมอ่านสามก๊กอยู่สามก๊กนี้มันจะแบ่งออกหลักๆออกเป็น3กลุ่มใหญ่ๆใช่ไหมครับใครๆก็ได้อ่านในสามก๊กนะครับแต่ในส่วนของผมที่อ่านแล้ววิเคราะห์มาสามก๊กมันจะมีจุดสำคัญอยู่เด่นๆอยู่3กลุ่มก็คือกลุ่มก๊กที่1ก็คือของโจโฉ นะครับโจก๊กที่1ก๊กที่2ก็คงเป็นของฉุนกวน ก๊กที่3ก็เป็นของเล่าปี่ ในเล่าปี่ใน3ก๊กนี้ใครดังที่สุดก็คือเล่าปี่เล่าปี่จะมีขงเบ้งเป็นผู้นำทัพ ในการบริหารงานหรือในการที่เราเอาใช้คำพูดในการบริหารความอดทนอะไรกันแล้วแต่เราจะใช้คำพูดหรือ เขาเรียกว่าเป็นอะไรเป็นคำกร ของขงเบ้ง นะครับขงเบ้งเป็นผู้วางแผนเป็นผู้วางนโยบายให้กับเล่าปี่ ในสามก๊กนี้นะครับทุกก๊กดีไหมครับมันก็ดีในท้องถิ่นของเขา ก็เหมือนกับในประเทศไทยอย่างเช่นอยุธยา แล้วก็พิษณุโลกหรือสุโขทัยหรือมาทางภาคอีสานนะครับในยุคของพระเจ้าชัยวรมันเนี่ยครับมันก็ไม่ได้แตกต่างกัน ในการบริหารงานแต่ ใครจะบริหารงานแบบไหนให้ได้พระเดชพระคุณอย่างโจโฉโหดเหี้ยม แต่เขาก็ มีดีกับลูกน้องของเขาอยู่เขารักษาลูกน้องของเขาไว้ มาชุนกวงก็โหดเหมือนกันแต่เขาก็มีลูกน้องที่รักเขาเป็นก๊กที่ใหญ่แล้วก็ไม่แตกง่ายๆก๊กที่3ก็คือเล่าปี่ใช้ใจในการบริหารคล้ายกับอาชีพขายตรง แต่ใครที่เป็นนักรบของ เล่าปี่ก็เป็นนักรบที่รบด้วยใจเข้ามาอยู่ด้วยใจด้วยกัน และเล่าปี่เป็นคนวางกลยุทธ์ให้ แต่สุดท้ายคนที่ชนะในกลยุทธ์นี้ก็คือ สุมาอี้ที่อยู่ในโจโฉ นะครับสุมาอี้ที่อยู่ในโจโฉเพราะเขาอยู่ทนอยู่จนโจโฉตายลูกของโจโฉมาบริหารเขาก็อยู่จนเขาสามารถขึ้นมาปกครองจนสามก๊กนี้ ดับมอดลงไปหมดเหลือสุมาอี้ ครอบครอง อาณาจักรของสามก๊กแล้วก็อยู่มาปกครองมายาวนานถึง150ปีนี่คือการบริหารงานที่ในยุคของสามก๊กในยุคของปัจจุบันและก็ในยุคของ โลกของโซเชียลโลกของ Twitter โลกของ Facebook โลกของ Instagram สื่อโซเชียลไลน์ต่างๆพวกนี้นะครับการบริหารงานพวกผู้บริหารที่เป็นผู้บริหารระดับใหญ่หรือเป็นผู้บริหารระดับสูง เราใช้ พวกสื่อโซเชียลมาตั้งแต่ปีไหนครับตั้งแต่ปี58ใช่ไหมครับถ้าไล่กันตามเลขก็คือ58 59 60 61 62 63 64 64นี่7ปีที่เราใช้สื่อของโซเชียลนี้มา ถามว่า คุณต้องพัฒนานะ ผมเห็นผู้บริหารในยุคปัจจุบันนี้ทำไมต้องใช้คำพูดคำนี้ต้องพัฒนานะต้องเรียนรู้สื่อนะคุณต้องพัฒนาเทคโนโลยีนะมันไปไกลแล้วครับ เขาบอกครับมันไปไกลแล้วเทคโนโลยีเรามาใช้คำว่าเราจะทำอย่างไร1 2 3เราจะบริหารอย่างไร1 2 3เราจะทำยังไง1 2 3เราจะขายอย่างไรอย่างนั้นจะถูกต้องกว่า คำว่าพัฒนา ในองค์กรของผมเนี่ยครับ ทุกคนเก่งไหมทุกคนเก่งว่าเทคโนโลยีถามว่าล้ำไหมล้ำกว่าผมด้วยซ้ำไปยิ่งคนรุ่น Gen Z คือรุ่นลูกเนี่ยครับ Gen Y ไม่ต้องไปพูดถึงเขาก็ไปอีก generation หนึ่งของผมก็ไปอีก generation หนึ่งคือรอวันเกษียณคือ Baby Boom ก็ว่าได้นะครับ นะเห็นไหมครับของ generation แต่ generation ในการบริหารงานนั้นเราบริหารเขาอย่างไรนั้น1 2 3มากกว่าเราอย่าไปใช้คำว่าไม่พัฒนาเนี่ยอย่าเอามาใช้ในองค์กร มัน หลุดไปแล้วพวกนี้นะครับ เราก็ต้องเอา 1 2 3เราจะเริ่มต้นนโยบายเราจะพัฒนายังไงให้มันถึงและจับต้องได้ จับต้องได้หมายถึงว่าวันนี้ ทีมงานของผมกาฬสินธุ์58 วันนี้เรารวมพลังกัน ใครรับเป้าเท่าไหร่โอเคก็รับเป้าเท่านี้เสร็จโอเควันนี้มันจะสิ้นไตรมาสที่2แล้วนะใครจะรับโบนัสเท่าไหร่ปั๊บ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 โอเคทุกคนออกไปทำแล้วจะทำอย่างไรมีแผนการอย่างไรลูกค้ารองรับอย่างไร มีลูกค้ากี่คนแล้วก็แผนรับรองรับกับลูกค้าที่เราจะไปขายนี้แผนเสียมีเท่าไหร่ ชี้ออกมาให้มันเห็นให้มันจับต้องได้อย่างนี้ครับ นะครับมันถึงจะมองเห็นในเรื่องของการบริหารงานของยุค โลกของโซเชียลอย่าใช้คำว่าต้องพัฒนาองค์กรนะผู้บริหารต้องเรียนรู้นะมันเรียนรู้จน ใน Facebook หรือในiPhone 12 13 iPhone 11 12เนี่ยครับผมเรียนรู้ iPad Pro เนี่ยเรียนรู้วิธีกดแต่ละฟังก์ชันเข้าหมดแต่คราวนี้เมื่อเราจะออกฟังก์ชันอะไรมาใหม่ๆเราต้องสอนก่อน 1 2 3 3 ก่อนอย่าเพิ่งไปตั้งคำถาม นะครับสอนก่อนแล้วก็ค่อยมาเรียนรู้พัฒนากันไปอีกระดับหนึ่งนะครับอย่าใช้คำว่าตัวแทนต้องเรียนรู้ต้องฝึกฝนนะมันหมดยุคแล้วในตอนนั้นโอเคเก็บมาเล่ามาฝากของผมพิทักษ์ชล ภูฆ้องไชยขอฝากในเรื่องของการบริหารงาน ยุคใหม่ยุคปัจจุบันนี้ให้ทันคน สวัสดีครับ